สวัสดีค่ะ ทักทายยามค่ำเหมือนเคย วันนี้เช็ดหน้าแล้ว พอดีเมื่อกี้ ลืมเปิดกล้อง อ่า ลง เจ เค Serum เหมือนของเราเหมือนเดิมนะจ๊ะ พี่นุชจะหยดสามหยดนะคะ ทั่วหน้าไปก่อน ก็คือหน้าผากนะคะ หยดหนึ่ง แล้วก็แก้มนะคะ สองข้าง ที่ละหยดนะจ๊ะ อ่า พอทั่วหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ แต้ม เน้นๆ เฉพาะจุดที่แบบยังมีปัญหา รอยดำ รอยฝ้า รอยกระ รอยสิวนะคะ <coughs> จุดไหนที่ยังรู้สึกว่ามีรอยดำ รอยแดง รอยฝ้า รอยกระ รอยสิวนะคะ ก็เนี่ย หยดเซรั่มแล้วก็ วนวนวนนวดวนวนวนเบาๆนะคะ บริเวณที่ เรารู้สึกว่า ยังมีปัญหาผิวอยู่นะคะ วิธีนี้จะทำให้ ผิวหน้าเราเนี่ย ค่อยๆเรียบเนียนสม่ำเสมอ <laughs> สม่ำเสมอขึ้นนะคะอ่า เคยสังเกตไหมเวลาที่เราใช้ครีมนะคะ พวก brightening whitening ต่างๆนะคะ แล้วเราทา ทั่วหน้าอย่างเดียวนะคะ โดยไม่มีการ เอ่อมาเน้นในจุดที่ยังมีปัญหาอยู่เนี่ย บางทีในช่วงแรกของการใช้เนี่ย เราจะรู้สึกเหมือนกับว่า พวกรอยฝ้ารอยกระรอยสิวต่างๆเนี่ย เหมือนมันจะเข้มขึ้น ชัดเจนมากขึ้นนะคะทำให้เราเหมือนถอดใจ เลิกใช้รู้สึกว่าครีมเนี้ยยิ่งใช้ ยิ่งใช้ฝ้ากระ ยิ่งเอ่อ ชัดเจน รอยดำ รอยแดงสิวยิ่งชัดเจนอะไรอย่างนี้นะคะ ที่จริงแล้วไม่ใช่นะคะ เป็นเพราะว่า เวลาที่ เอ่อ ตัว ครีมหรือเซรั่มเขาทำงานเนี่ย คือเราทาทั่วหน้าไปเลย เรา เรา และเราไม่ได้มีการมาเน้นเนี่ยจุดที่มีปัญหาต่างๆเหล่านี้ นึกออกไหมคะ พอ เอ่อ หน้าบริเวณที่มัน มันไม่ได้มีปัญหาผิวอะ แล้ว เอ่อ เรา ทาไวท์เทนนิ่งลงไป มันก็ขาวขึ้นมาง่ายกว่า เพราะว่าเม็ดสีเขาปกติใช่ไหมคะ แล้ว เอ่อ พอเม็ดสีเขาเป็นปกติ และเรา เอ่อ ทาบำรุงลงไป เขาก็จะสว่างกระจ่างใสขึ้นมามากกว่าบริเวณที่มัน เอ่อ เม็ดสีมันผิดปกติอยู่ ใช่ไหมคะ ก็เลยทำให้ เอ่อ รู้สึกเหมือนกับว่าผิว บริเวณที่ มีปัญหารอยฝ้ารอยกระรอยดำนะคะ รอยดำสิว รอยแผลสิวต่างๆเนี่ย มันเข้มขึ้น แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เข้มขึ้นนะคะ เอ่อ อาจจะจางลงไประดับหนึ่งด้วยซ้ำเพียงแต่ว่า เอ่อ บริเวณที่ ไม่ เอ่อ ไม่ได้มีปัญหาผิวอะ เขาขาวขึ้นมาง่ายกว่าบริเวณที่เม็ดสีมันปกติไง อ่ะ แล้วก็เลยทำให้เรารู้สึกเหมือนกับว่า รอย รอยพวกเนี้ยมันเข้มขึ้น ไม่รู้พี่นุชอธิบายพอจะเข้าใจไหม <laughs> ประมาณนี้นะคะ ก็คือเวลาที่เราใช้พวกเซรั่มหรือว่าครีมไวท์เทนนิ่งเนี่ยนะคะ นอกจากว่าทา นอกจากว่าทาไปทั่วหน้ารอบนึงแล้วนะคะ ก็ให้มันเน้นย้ำ จุดที่ผิวมีปัญหาอีกรอบนึง แบบนี้นะคะจะทำให้ผิวเรา เอ่อ ไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ ไม่ใช่ผิวเรา เอ่อ จุด ที่มีปัญหาพวกรอยแดงรอยดำเนี่ย มันจางลงไปพร้อมๆกับ ที่บริเวณที่ไม่มีปัญหาเนี่ย มันขาวใสขึ้นนะคะ อ่ะ แล้วก็วันนี้พี่นุชจะมาตอบคำถามนะคะว่า ทำไมนะคะ ครีมพี่นุชเนี่ยไม่มีสารอันตราย แต่ ใช้แล้วได้ผล ใช้แล้วได้ผลดีนะคะ เห็นผลดีเป็นครีมสมุนไพร แต่ใช้แล้วเห็นผลดีได้ผลดีนะคะ อ่ะ สาเหตุนะคะก็เป็นเพราะว่า ครีมสมุนไพรนะคะ ถ้าเราจะให้ ใช้แล้วเห็นผลดีกับผิวนะคะ จะต้องเป็นครีมที่ผลิตสดใหม่ จะสังเกตว่าครีมพี่นุชเนี่ย จะขาดสต็อกบ่อยๆ แต่ว่าก็จะขาดไม่นานนะคะ ประมาณ สองวัน สามวันนะคะ ก็ ประมาณเต็มที่ประมาณ สองวันนะคะ เออ เพราะว่าพี่นุชไม่ได้ผลิตไม่ได้สต็อกมาไว้เยอะ เพื่อที่ว่าอยากให้ เอ่อ ลูกค้าพี่นุชเนี่ย ได้ใช้ ครีมสมุนไพรที่สดใหม่ เพื่อที่จะได้เห็นผลดีแบบนี้นะคะ อ่ะ สังเกตได้จากเนี่ย เวลาซื้อไปนะคะ ถ้าเป็นครีมร้านพี่นุชนะ นี่ เอ่อ พี่นุชจะ เนี่ย วันเดือนปีที่ผลิตนะคะ วันหมดอายุเนี่ยจะอยู่ที่ตูดกล่องเลยนะคะ ดูได้เลยนะคะ อย่างเนี่ยล็อตเนี้ยครีมกันแดดก็ผลิตเมื่อ วันที่ สิบแปด เดือนกุมภานี้นะคะ วันที่ สิบแปด เดือนกุมภานี้เองนะคะ นี่ แล้วก็ ครีม ครีมขมิ้นไพรนะคะ ก็ ผลิตเมื่อ วันที่สอง วันที่สอง เดือนกุมภานี้เองนะคะ ล็อตนี้นะ อ่ะ และ อ่า ครีมไข่มุกบัวหิมะนะคะ ล็อตนี้ผลิตเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมกรานี้เองนะคะ เห็นไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ครีม สมุนไพรอ่ะ พอผลิตสดใหม่นะคะ แล้วมาใช้กับผิว มันจึงได้ผลชัดเจนโดยที่ไม่ต้องใส่สารอันตรายนะคะ รวมถึงสบู่ประกายวันด้วยนะคะ สบู่นะล็อตนี้เดี๋ยวนะพี่นุชดูก่อน สบู่ประกายวันนะคะ จะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ จะมีคอลลาเจนนะคะ แล้วก็วิตามิน บี สาม นะคะ มีแครอทนะคะ ส่วนผสมของแครอทฟิลิปปินส์นะคะ แล้วก็กูต้านะคะ เพราะฉะนั้นจะช่วยให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ถ้าคนที่มีกำลังทรัพย์ อยากใช้แล้วเห็นผลไวจริงๆ พี่นุชก็แนะนำเซตนี้จ้า เซตแปดร้อยนะคะ จะมีเซรั่มหนึ่ง สบู่หนึ่ง ขมิ้นไพรหนึ่ง ไข่มุกผสมบัวหิมะหนึ่ง และครีมกันแดดไข่มุกผสมบัวหิมะหนึ่ง เรียกว่าครบเซตเลยนะคะ ใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะคะอ่ะถ้า คนที่งบประมาณน้อยจริงๆ พี่นุชก็แนะนำเป็นเซตนี้นะคะ เซตนี้อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ บาทนะจ๊ะ นี่ก็คือเป็นครีมนะคะ หนึ่งเซต สามกระปุกนะคะ แล้วก็ส สบู่ ประกายวันหนึ่งก้อนนะคะ หรือถ้าคนที่ชอบในเรื่องของเซรั่มนะคะ เน้นในเรื่องของริ้วรอยนะคะ พี่นุชก็แนะนำเป็นตัวนี้นะคะ เซรั่มหนึ่งแล้วก็สบู่หนึ่งนะคะ เซตนี้นะคะ เซรั่มสี่ร้อยห้าสิบบาท พี่นุชแถมฟรีไปเลยสบู่ก้อนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเซตนี้แค่ สี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะคะ จัดส่งฟรีด้วยนะ เซตนี้นะ จัดส่งฟรีด้วยนะคะ อ่ะ สรุป ยังไม่ได้ลง ลืมลงขมิ้น เน้นเลยนะคะ ถ้าเป็นครีมสมุนไพรเนี่ย ถ้าเอ่อ ผลิตมาไว้นานๆนะคะ คุณภาพเขาก็จะ เอ่อ ลดลงไปนะคะ เอ่อ แล้ว อย่างที่บอกว่าถ้าเป็นของพี่นุชนะคะ เอ่อ วันเดือนปีที่ผลิตนะคะ จะอยู่ที่ตูดกล่องเลยนะคะ สามารถเช็คดูได้เลยนะคะ อ่ะ เรียบร้อย เพราะว่า เอ่อ ที่พี่นุชมาพูดตรงนี้เพราะว่ามีหลายๆคนสงสัยแล้วก็สอบถามเข้ามานะคะ หลายคนที่พูดว่า อุ๊ย ทำไมแพงจัง ทำไมแพงกว่าร้านอื่นนะคะ ทำไมแพงกว่าร้านอื่นที่เคยเจอมา หรือแพงกว่าใน Shopee แพงกว่าใน Lazada คือพี่นุชจะบอกว่า ครีมคนละเจ้า ก็คนละเกรด คนละสูตร ซื้อที่อื่นนะคะ ซื้ออะไรใดๆยังไงนะคะ จะเอามาเปรียบเทียบกับคลิปที่พี่นุชนั่งทาหน้าให้ดูทุกวันเนี่ยไม่ได้นะคะ เออ เหมือนอย่างที่มีน้องคนนึงอะนะคะ คอมเมนต์มาว่า เขาดูคลิปพี่นุชทาครีมให้ดูทุกวัน แล้วเขาก็เลยอยากใช้ เขาก็เลยไปหาซื้อมาจากไหนไม่รู้ <laughs> นะคะ แล้วก็มาบอกว่าทาแล้วรู้สึกว่ามันแสบหน้า ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น พี่นุชก็เลยจะต้องบอกว่า พี่นุชอธิบายฟันธงอะไรไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นครีมจากที่อื่นนะคะ พี่นุชให้ความมั่นใจอะไรใดๆไม่ได้เลย แต่สำหรับครีมที่พี่นุชเนี่ย พี่นุชจะรู้แหล่งที่มานะคะ พยายามทำให้มันแตกต่างกับที่อื่น แต่ก็คิดว่าสักพักก็น่าจะทำเหมือนกัน <laughs> อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าจะให้มั่นใจ ถ้าจะให้พี่นุชดูแลให้การันตีให้เนี่ย ก็อยากให้รับจากพี่นุชเนาะ เออ แต่ถ้าว่าไม่สะดวกกับราคานี้ ก็เวลามีปัญหาอะไรก็ขออย่างหนึ่งว่าให้ไป เอ่อ ให้ไปสอบถามเอากับทางที่เราซื้อมาแล้วกันเนาะ ง่ายๆเนาะ เออ เพราะว่า เอ่อ บางทีพี่นุชก็พูดอะไรยาก มันพูดออกสื่อไป ไปมากไม่ได้นะคะ โอเค วันนี้ไปแล้ว ฝันดีทุกบ้านนะคะ เนี่ยเห็นไหม จุดไหนที่ยังมีปัญหาที่รู้สึกว่ามีปัญหาพี่นุชก็จะเน้นไว้เยอะๆอย่างเงี้ย จุดอื่นก็จะทาบางๆนะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้มีปัญหาฝ้าไม่ได้มีปัญหากระแค่อยากหน้าใส ก็ทาบางๆทั่วหน้าแค่นั้นนะคะ โอเค ฝันดีราตรีสวัสดิ์ อย่าลืมนะคะ กด ซับสไครบ์ ให้พี่นุชด้วยนะ ขอบคุณค่ะ